สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีทำให้ tiktok นะครับแนะนำช่องของคุณให้กับเพื่อนเห็นเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ามันคืออย่างนี้ครับก็คือว่าสมมุติว่ามีเพื่อนคนใดคนหนึ่งมาติดตามช่องของเราแบบครับ เขาระบบ tiktok เขาก็จะนำส่งนะครับ อ่า account ของเรานะครับให้กับเพื่อนที่เข้ามาชมหรือแนะนำเพื่อนที่เคยติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับ อ่าคอนเทนต์นะครับ เนื้อหาคล้ายๆกับช่องของเรา เขาก็แนะนำให้เพื่อนคนนั้นนะครับมาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าวิธีการตั้งค่าครับง่าย ๆเลยนะครับสำหรับการทำให้ tiktok แนะนำ เราให้เพื่อนเห็นมากขึ้นนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปที่หน้าโปรไฟล์ของคุณผู้ชมก่อนนะครับอ่าพอมาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้ให้ไปที่มุมบนขวามือครับ เป็นขีดสามขีดครับ มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็ให้มาที่ความเป็นส่วนตัวครับ ให้มาที่แนะนำบัญชีของคุณให้กับคนอื่นครับ รายชื่อติดต่อเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าสวิตช์ยังไม่เปิดอยู่ให้มาเปิดครับ ตอนนี้ก็ให้เปิดทั้ง สาม สวิตช์เลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ระบบ tiktok เขาก็จะนำส่ง บัญชี tiktok ของเราไปให้เพื่อนเห็นเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะเป็นเทคนิคนี้จะเพิ่ม ผู้ติดตามให้กับเราด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งดีๆนะครับ ให้คุณผู้ชมมาใช้งานกัน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ